สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมนะครับ Waygrit นะ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปขอบคุณ 500 ซัพนะครับผมปรบมือหน่อย ก็ขอบคุณทุกท่านที่คอยสนับสนุนคอย support ให้กับช่องผมมาจนถึง 500 ซัพ ถ้าไม่ได้ทุกคนนี่ผมน่าจะมาไม่ถึงแน่นอน แล้วก็ภายในปีนี้เนี่ย ผมตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องให้ 1,000 ซับให้ได้ภายในปีนี้เนาะ โอเคครับก็ก่อนจบคลิปเนี่ย ผมก็จะมา ดูโชว์แฟนอาร์ตให้ทุกคนได้ดูเนาะเป็นแฟนอาร์ตสวยๆเก๋ๆที่ผมได้เลือกมาทั้งหมดเลย ก็จะมีอะไรบ้างก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลย อันนี้ก็จะเป็นแฟนอาร์ตในร่างของผมเนาะที่เป็นร่างคน ตามปกติแล้วเนี่ยแฟนอาร์ตไม่ใช่แฟนอาร์ต ช่องของผมเนี่ย ตัวประจำก็จะเป็นตัวสลามเนาะ ซึ่ง ตัวสลามเนี่ยจะเป็นตัวหยดน้ำเนี่ย แล้ว ทีนี้เนี่ย ก็เลยวาดมาออกมาเป็นในร่างของคนเนาะก็จะเป็นใส่ชุดเหลืองแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะชุด ซับในอ่ะผมก็เลยไม่ถูกเนาะก็เป็นผมสีฟ้าสวยๆเลยเนาะได้นั่งบัลลังก์ อย่างสุดสง่าเลยสวยมากสวยมากอันนี้ผมชอบมาก แล้วก็แฟนอาร์ตที่สองเนี่ยก็จะเป็น ตัวผมเหมือนเดิมก็จะเป็นในร่างของคนนี่แหละร่างมนุษย์ <laughs> ก็กำลังเขาเรียกว่าอะไรนะกำลัง ทำท่าสง่าผ่าเผย ผมก็เลยไม่ถูกนะ ก็ดูรู้สึกว่าสวยงามมากสวยงามมากแล้วก็ รูปนี้อันนี้ก็จะเป็นรูป ร่างของผมในฉบับชิบิร่างชิบิเนาะก็ดูแล้วรู้สึกว่าน่ารักไปเลยน่ารักมากน่ารักมาก โอ้ชอบมากเลยเนาะก็จะเป็นชื่อเขามีชื่อนะเป็นชื่อน้องฤทธิ์ <laughs> น้องฤทธิ์นี่ก็มาจากคำว่า Waygrit นี่แหละ Waygrit ก็ เรียกไปเรียกมาก็เอามารวมๆกับ ชื่อช่องนี่แหละก็เป็นน้องฤทธิ์น้องฤทธิ์เรียกสั้นๆง่ายๆ แถมยังน่ารักเข้าไปอีก <laughs> แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น มีมเนาะจะเป็นมีมในฉบับร่างของผม <laughs> เทจิสร้างร่างที่เป็น <laughs> ก็ดูแล้วรู้สึกว่าฮามากเลยนะ <laughs> เทจิสร้างนี่ก็เป็นตัวของผมเองเนาะเป็นตัวเดียวๆเนาะในร่างที่เป็นนี่ก็มีหมดเลย รวมมีหมดเลยในฉบับของตัวผมนี่เองชอบมาก แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นมีมเนาะ อันนี้จะเป็นมีมหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามีมอะไรเนาะใครรู้ก็ช่วยบอก กันได้เลยเนาะช่วยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ผมไม่รู้ว่าเป็นมีมอะไรดูคุ้นๆอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นตัวของแอดมิน ประจำช่อง โดนกักขัง <laughs> ผมก็นั่งแบบว่านั่งชิวๆอยู่ โอ้สุดยอดชอบมากชอบมากแล้วก็อันนี้ อย่างล่าสุดเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น ร่างของผมก็จะเป็นร่างคนเหมือนเดิมเลย มาในคอนเซปต์ร่างคนเหมือนเดิมแต่ชุดเหลืองแล้วก็มีชุด bodysuit ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะชุด bodysuit ดำๆน่ารักมาก แล้วก็ อันนี้เหมือนจะเป็น โปรไฟล์ช่องอารมณ์เหมือนน่าจะเป็นโปรไฟล์ช่องนั่นแหละ ก็ ถ้ารูปโปรไฟล์เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบนี้เลย ซึ่งดูแล้วรู้สึกว่าสุดยอดน่ารักมากสวยมากสวยมากชอบถูกใจถูกใจมาก <laughs> แล้วก็รูปนี้โอ้โหบอกได้เลยว่ารูปนี้เนี่ย ต้อง ยกให้ที่หนึ่ง ยกให้ที่หนึ่งเลยสวยมาก ดูแล้วรู้สึกว่าน่ารักมากจะเป็นตัวผมเนาะ ก็ ร่างน่ารักน่ารักนี่กับเหมือนกำลังถือ เครื่องเกมพกพา ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นเครื่องเกมพกพาเนาะ นี่เหมือนเป็นร่างเด็กเนาะกำลังเล่นเกมอย่างสนุกสนาน ชอบมากโดนใจจริง ก็จะ ประมาณนี้เลยเนาะ สำหรับ คลิปขอบคุณ500 ซับ ก็ประมาณนี้ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปขอบคุณ500 ซับในฉบับของผมเองเนาะก็ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะขอบคุณทุกคนจริง ถ้าไม่ได้ทุกคนผมน่าจะไม่ถึง500 ซับแน่นอนก็ประมาณนี้เนาะขอบคุณสำหรับในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะแล้วก็ บ๊ายบายนะแล้วเจอกันคอนเทนต์หน้าเด้อบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ